มันดีไม่ได้มันดีไม่ได้
อันนี้คนให้เข้ากันในเครื่องเลย
มันดีไม่ได้เธอ เออ ใช่ อี มันอยู่ไหนเนี่ยมารถเหรอ อืม
โอเค เสร็จแล้ว ก็มาเลือกหน้ากันค่ะ เป็นหน้า
เออเออใช่
เอา
ทำลายแล้วทำลายสมบูรณ์แล้วถ้าเป็นสูตรพี่หมอก็คือสมบูรณ์แล้ว
เป็น เชอร์รี่กัน สตรอเบอรี่ด้วย โดนัทก็มี
ใช่
ก็เอาเป็นขนมช็อกโกแลต
ธรรมดาแหละ อืม
เอาสตรอเบอรี่ด้วย
เออก็ธรรมดาเด็กพอทุกคนพอธรรมดาเด็กพอโค้ชบอกครูบอกเราก็ต้อง
อันนี้เป็น ใบเตย
เชื่อเต็มที่แล้วเนาะ
สตรอเบอรี่หน่อยเพิ่มความเปรี้ยวหวาน
นี่แหละเขาถึงไม่อยากบอกอ่ะประเด็นอ่ะเขาถึงไม่อยากบอก
ก็อันนี้เป็นวงแพนเค้กเล็กๆของสตรอเบอรี่ค่ะ
ปกติ เอ้าแกเก็บแค่นั้นพี่ชนะอ่ะ
แล้วก็
พวกนี้เขาเล่นหลอดใหญ่เก็บสั้นเก็บ200-300
เสร็จแล้ว
ไม่เกินนี้หรอก
แล้วก็ต้องเอาใส่จาน
จุดที่แม่นของเขาอ่ะ
นี่จาน
จุดที่เขาแม่นมากๆชัวร์มากๆแล้วเขาก็เก็บแค่นั้นเขาออกหลอดใหญ่ไงหลอดใหญ่มันถือนานไม่ได้หรอกเธอ
แล้วก็อันนี้เป็นที่แม่
พอย้อนมามันแตกมันเสียหายเยอะไงมันต้องเอาเลย
กำลังแงะอยู่
ธรรมดา
แงะออกมาได้แล้ว ก็ดึงด้วยดึงไว้
อืม เราจะมีท่าของเรานั่นแหละเราก็เอาท่าที่เราถนัดนั่นแหละ
ใช้ช้อนแงะแล้วก็เอาช้อนตักกินหน้าแพนเค้กที่อร่อยได้เลยเสร็จแล้ว
เออ เอามาจะให้บางวันก็คือไม่เข้ามือบางวันก็มือละหมื่นถั่วก็มีแล้วแต่วันจริงๆเลย
มาดูขั้นตอนการเก็บกัน ดูนะคะ ต้องจำให้ได้ด้วยอันไหนพื้นไหน อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ ใส่ไว้ตรงนี้
อืม เออ
นี่ เฮ้ย อ๋อ ดูยากมาก
อืม
ไม่ค่อยออกว่าอันไหนสตรอเบอรี่อันไหนช็อกโกแลต